รู้ไหมว่าวันนี้พี่ใส่พี่นามาสิบไร่เพื่อมาหาเราโดยเฉพาะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ผมรอพี่วันเดียวเลยผมรอพี่วันเดียวเลย
รอพี่วันเดียวเลย
ตื่นเต้นมาก อายอ่ะ
ชอบคนไหนชอบคนไหน
ต้องเลือกด้วยเหรอ
ต้องเลือกด้วยเหรอ ต้องเลือกต้องเลือก
ไม่แดงใส่แว่น
ไม่แดงใส่แว่น
ซ้ายมือของผมกับหนุ่มทอสครับขวากับผมกับหนุ่มธานอส ซ้ายมือกับผมกับหนุ่มอาจูครับขวากับผมกับหนุ่มฟาโล สองหนุ่มเราต่อมาครับ ซ้ายมือกับผมกับหนุ่มไททันครับขวากับผมกับหนุ่ม เอ็มครับสองคู่ต่อมานะครับ ซ้ายมือกับผมกับหนุ่มบ๊อบบี้ครับขวากับผมกับหนุ่มบีมครับ
ชูมือขึ้นมา ยังไม่เบาชูมือขึ้นมา ยังไม่เบาชูมือ
สี่ห้า ชาลอรับไปหนึ่งร้อยหนึ่ง แม่แน่นอนเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรับไปห้าสิบดื่มไป หนุ่มพร้อมรับไปหนึ่งร้อยดื่มไป รอดูดีนะครับหนุ่มฮิวโก้ และฮิวโก้ดื่มเบียร์คนนี้รับไปห้าสิบสองดื่มไป ริโอ ดื่มเบียร์หมดขวด รับไปหนึ่งร้อยดื่ม วก เงินสดแสนห้าครับผม
เรารู้ไหมว่าวันนี้พี่ขายที่นามาสิบไร่เพื่อหาเราโดยเฉพาะ
จริงปะเนี่ย
เย้
ผมรอพี่วันเดียวเลยผมรอพี่วันเดียวเลย
เออขายที่นามาสิบไร่มาจากเชียงใหม่เลยนะ
เหรอ
เจ้า จริง
แล้วผมต้องเล่นอะไรต่อเนี่ย
หลังจากตีขายตีนามาแล้วซิปให้ถือว่าคุ้มแล้วเจ้าได้ปิกบ้านเจียงใหม่หนึ่งคน โอเคก็ ใครอยากได้ยิงอี้ไปขายในขายให้ขายนาขายงัวขายควายมาให้เสียงนะเจ้าแล้วก็มามันจะเหมือนขึ้นสวงสวรรค์เลยเจ้า โอเค
งั้นผมก็ทุบหัวใจให้พี่เลย
รักที่สุด
ให้ให้หมดใจเลย
นี้แหละจะเอาปิ๊กเจียงใหม่ตัวเจ้า แม่หลวง